สวัสดีครับ มาพบกับข้อมูลเกมตอนที่ 2 นะฮะ ก็ในตอนนี้ก็จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับกฎนะครับ คือในเกมเนี่ย เป้าหมายของเราเนี่ยคือเราต้องทำให้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งของเรานะฮะ พัฒนาไปจนถึงขีดสุดนะฮะ ซึ่งการพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นการใช้ สิ่งที่เรียกว่ากฎนะฮะ คือหลายๆคนอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าวิชานะฮะ แต่ว่าผมขอใช้คำว่ากฎนะครับ เพราะว่า ในเกมเนี่ยมันอิงถึง นิยายเซียนเสียนะฮะ นิยายเซียนเสียนี่เขาจะเป็นการฝึกกฎนะฮะ ส่วนวิชานี่ จะเป็นผลพลอยได้ที่ได้มาจากกฎนะฮะ ก็เป้าหมายในเกมนี้ก็คือการฝึกกฎให้ไปถึงจุดสูงสุดนะฮะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะฮะเกมนี้ ก็ยังไงก็ ลองไปด้วยกันครับ เพราะว่าทั้งเนื้อเรื่องทั้งการฝึกเนี่ยมันไปด้วยกันนะฮะ ทีนี้ มันในเกมนะฮะก็จะตีกฎออกเป็นทั้งหมด3อย่างนะฮะ3ประเภทใหญ่ๆนะแต่จริงๆมี4ประเภทแต่ผมอีกประเภทหนึ่งผมขอแบ่งไว้ก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ตรงนั้นนะฮะ ก็ เป็น3ประเภทใหญ่นะประเภทแรกก็เป็น กฎสายพลังฉีนะฮะซึ่งกฎสายนี้นะฮะเราสามารถดูได้จากไอคอนตัว X นะฮะที่นำหน้าอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะฮะแต่ผมเข้าใจว่าตัว X เนี่ยย่อมาจากคำว่า external นะฮะซึ่งแปลว่าภายนอกนะฮะ ก็เป็นเพราะว่าสายพลังฉีนี่เป็นการดึงเอาพลังฉีจาก ด้านนอกนะฮะมาใช้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่ามันมีสีนะฮะแปะๆอยู่ไอ้สีตรงนั้นก็คือบอกว่า กฎตัวนั้นใช้ธาตุไหนนะฮะ ก็สีเหลืองนี่จะเป็นธาตุเหล็กนะฮะแล้วก็สีเขียวนี่เป็นธาตุไม้สีฟ้านี่ก็ธาตุน้ำนะครับ สีแดงก็ธาตุไฟนะฮะแล้วก็สีน้ำตาลนี่จะเป็นธาตุดิน ก็ส่วนสายต่อไปนะฮะก็จะเป็นสายความเชื่อนะฮะ ก็จะนำหน้าด้วยไอคอนตัว S นะฮะ ซึ่งตัว S เนี่ยย่อมาจากคำว่าเฉินเดานะครับเฉินเดามันแปลว่าการเข้าถึงนะฮะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาพูดถึงการเข้าถึงอะไรว่าเป็นการเข้าถึงความเป็นเทพหรือการเข้าถึงผู้คนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ แล้วก็สายสุดท้ายนี่ก็จะเป็นสายร่างกายนะครับ ก็จะนำหน้าด้วยตัว P ก็ตัว P นี่ก็จะย่อมาจาก physical นะครับก็แปลว่ากายภาพนะฮะหรือทางกายภาพก็อะไรประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ที่ผมเน้นเอารูปนี้มานะฮะก็จะมี7กฎนะฮะที่เอารูปนี้มาก็เพราะว่า7กฎในที่เราเห็นตรงนี้นะฮะมันเป็นกฎที่เราจะได้มาตั้งแต่ช่วงเริ่มเกมนะฮะ ไม่ใช่ช่วงเริ่มเกมมาช่วงต้นๆของเกมเรียกอย่างนี้ดีกว่าก็จะ ได้มาตอนที่เราส่งลูกศิษย์ออกไปทำ quest เนื้อเรื่องนะฮะแต่ว่าเราจะส่งลูกศิษย์ได้นี่คือเราต้องมีลูกศิษย์ที่ฝึกผ่านขั้นแรกไปก่อนนะฮะถึงจะส่งไปข้างนอกได้ ทีนี้เรามาดูถึงกฎสายพลังฉีกันก่อนนะครับ กฎสายพลังฉีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องได้เล่นหมดนะฮะเพราะว่าตอนเราสร้างตัวนะฮะถ้าเราไม่เลือกเอากฎใดๆมาเลยนะฮะมันจะสุ่ม1ใน5กฎที่เห็นในหน้าจอเนี่ยให้เรานะฮะซึ่งจริงๆมันก็เป็นกฎที่เราเลือกได้เหมือนกันนะฮะตอนเราสร้างตัวเนี่ย ทีนี้มาดูกฎแรกกันครับกฎ เมธารถม้าศึกบารมี <laughs> ชื่อแปลกหน่อยนะฮะใครเล่นภาษาอังกฤษก็ ดูชื่อไม่ต้องดูชื่อก็ได้ครับดูจากธาตุเอาก็ได้ฮะก็เป็นกฎของธาตุโลหะนะฮะ ที่เราได้มาตอนแรกนะครับ ทีนี้สถิติที่ กฎนี้ต้องการนะฮะก็เอารับรู้7นะฮะอึด5ปัญญาที่6นะฮะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น1ทุกอย่างแค่นั้นครับ ทีนี้ในกฎนี้นะฮะมันจะฝึก ช้ากว่ากฎอื่นเขาหน่อยนะฮะเพราะว่ามันต้องฝึกทั้งหมด6ขั้นนะครับแต่ว่าพวกท่านะฮะท่ามันก็ยังจะแบ่งเป็น5ขั้นปกติของสายพลังสีอยู่นะฮะ ทีนี้เจ้าสายนี้นะฮะมันจุดเด่นมันอยู่ที่ว่าตัวมันเนี่ย คือ มันจะไปเน้นเรื่องของวิเศษนะฮะถ้าใครเล่นเวอร์ชันอังกฤษก็จะเรียกว่า artifact นะฮะทีนี้ด้วยความที่ว่าสายนี้มันเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือมันจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวมันเนี่ยถือของวิเศษดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่ายิ่งถือของวิเศษที่ยิ่งดีนะฮะมันก็จะ buff ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ โดยส่วนตัวผมนะผมคิดว่าสายนี้นี่คือค่อนข้างจะดีมากนะฮะเพราะว่า มัน พอยังไงดีฮะคือพวกสายพลังฉีเนี่ยเวลามันสู้กันมันใช้สมบัติสู้กันก่อนนะฮะ แล้วก็สมบัติใครเก่งกว่าคนนี้ก็เก่งกว่าครับ ก็สายนี้เป็นหนึ่งในสายที่ เรียกไงเนี่ยก็คือ เก่งกว่าอันอื่นนะฮะถ้าพูดถึงการต่อสู้นะครับ ทีนี้มาดูกฎที่2กันนะฮะชื่อกฎ6อวตารนะฮะก็ถ้าใครเล่นภาษาอังกฤษนะฮะก็ดูแค่ว่ามันเป็นธาตุไม้นะฮะก็น่าจะใช่นะครับกฎนี้ ทีเนี้ยกฎนี้เขาเอาสถิติตามนี้นะครับเอารับรู้5ครับอึด7เสน่ห์1ครับแล้วก็ปัญญา7แล้วก็โชค4นะฮะ เรื่องความเร็วในการฝึกนะฮะอันนี้ก็ถือว่านานเหมือนกันนะครับออกจะนานกว่าของ กฎของธาตุโลหะนะฮะอันนี้ก็เอาจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะนานที่สุดใน5กฎที่ให้เรามาตั้งแต่แรกนะฮะ ทีนี้กฎนี้นะฮะคือจะเทียบยังไงดีฮะคือกฎนี้ผมมองว่าถ้ามันเทียบกับเกมอื่นนะฮะจุดเด่นมันเหมือนกับว่า เหมือนมันเป็นอาชีพหมอผีอะฮะเพราะว่ามันมี skill ต่างๆมันเหมือนเล่นกับศพเล่นกับต้นไม้อะไรพวกนั้นนะฮะเล่นกับ พลังงานของศัตรูอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่รวมไปถึงการที่ว่าหลังๆมามันจะมี skill ในการแบบยังไงฮะคือรักษาพวกตัวแขนขาดขาขาดนะฮะก็มี skill ของตัวเนี้ย ที่ไปทำให้ แขนขาดขาขาดหายกลับมาได้ฮะส่วนเรื่องการต่อสู้นี่ผมมองว่ามันไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะ ยกเว้นพวกพลังเวทนะครับพลังเวทก็อาจจะดูดีอยู่แต่ก็ถ้าไปเทียบกับกฎไฟนะฮะอันนี้ก็จะดูแบบแย่ไปเลยนะฮะเพราะว่าของทางไฟเขานี่นึกอะไรไม่ออกยิงไฟนะฮะของอันนั้น ก็ใครที่อยากลองกฎแปลกๆก็ลองอันนี้ได้นะฮะข้อเสียของมันจริงๆคือการฝึกนะฮะ คือการฝึกมันเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนของสายอื่นนะการฝึกของสายอื่นนี่คือเวลาเราก้าวข้ามขีดจำกัดเนี่ย มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะส่วนอันนี้เวลามันก้าวข้ามขีดจำกัดมันมีลดลงด้วยนะฮะ ห่วยกว่าเดิมนะฮะคือก้าวข้ามแล้วห่วยกว่าเดิมฮะ ก็ใครอยากปวดหัวก็ไปลองได้นะฮะอันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกฎต่อไปกันดีกว่าครับ ก็กฎนี้นะฮะชื่อกฎ16ขั้นสูงสุดนะฮะเป็นกฎของธาตุน้ำนะครับ ก็กฎนี้นะฮะเอาค่าสถิติอึด7นะฮะเสน่ห์5แล้วก็ปัญญา6นะฮะส่วนที่เหลือเอา1หมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องการฝึกนะฮะสายนี้ก็คือฝึกเร็วมากครับเร็วจริงๆฮะ แบบว่ามันไม่มีอะไรเลยครับการฝึกของมันมีแค่4ขั้นนะถ้าดูจากทางขวาแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันไม่มีอะไรนะฮะก็คือต้องบอกเลยว่า skill มันเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ คือ skill ของมันนะฮะมันจะเป็นในลักษณะแบบเพิ่มพลังฉีตัวเองทำยา buff คนอื่น ก็แค่นั้นแหละครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์นะฮะคือประโยชน์ของมันโดยตรงเนี่ยคือการสร้างของนะครับก็ถ้าเราเห็นตัวไหนที่แบบ พวก skill มีการทำของเยอะนะฮะเราก็เอามาเรียนสายนี้ได้เลยครับเพราะว่าจะเหมาะมากนะฮะเพราะว่า skill มันมี skill ที่ปลดล็อกยาวิเศษขั้นสูงอันหนึ่งด้วยนะฮะอันนี้รวมไปถึงการที่สายนี้นะฮะมันมีพลังฉี่เยอะครับมันก็ทำ ของวิเศษค่อนข้างจะง่ายนะฮะถ้าเทียบกับตัวอื่น ส่วนเรื่องการต่อสู้นี่คือบอกตรงๆฮะอย่าเอาไปสู้เลยฮะตัวนี้ อ้อแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่มันดีกว่าตัวอื่นนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะฮะคือมัน เวลามันออกไปผจญภัยนะมันไปเร็วนะฮะเพราะว่ามันมี skill ที่เพิ่มความเร็วในการบินนะฮะ เดี๋ยวไปดูกฎต่อไปฮะกฎแห่งไฟนะฮะอันนี้ก็มีชื่อว่ากฎกันตะวันนะฮะสำหรับใครเล่นภาษาอังกฤษก็ ดูแค่ว่ามันเป็นธาตุไฟก็น่าจะใช่นะฮะ ในกฎนี้สถิติที่เขาเอานะฮะคือทุกอย่าง5ครับยกเว้นศักยภาพเพราะศักยภาพมันไม่ได้หมายถึงอะไรอยู่แล้วนะฮะ ด้วยการที่ว่ามันเอาทุกอย่าง5นี่คือค่อนข้างจะหาตัวมาฝึกยากนะฮะเพราะว่าโชคเนี่ย หาตัวที่มีโชค5นี่ยากมากนะฮะอันนี้ ส่วนเรื่องความเร็วในการฝึกนะฮะก็ค่อนข้างจะง่ายเหมือนกับกฎของน้ำนะครับ ส่วนจุดเด่นของกฎนี้นะฮะคือ skill ส่วนใหญ่ของมันจะเป็นการเพิ่มพลังเวทตัวเองนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะฟังดูแล้วมันขัดๆกันนะฮะคือว่า ถึงมันจะเพิ่มพลังเวทตัวเองก็เหอะนะแต่ว่าเวทที่มันมีนะฮะเวทของตัวมันที่มันมีแค่2เวทนะฮะ ฉะนั้นการที่จะให้ตัวนี้เก่งมันต้องไปหาพวกตำราสอนเวทข้างนอกอ่านเอานะครับ ก็โดยรวมแล้วนะฮะตัวนี้นอกจาก พ่นไฟปิ้วๆใส่คนอื่นแล้วก็ ทำยากับทำของวิเศษขั้นสุดยอดนะฮะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเหมือนกับพวกโลหะกับไม้เขานะครับอ้ออีกเรื่องนึงฮะคือเกมนี้เวลาเราใช้เวทนะฮะเราต้องกดเองนะครับกดบังคับเองนะครับ ไม่เราปล่อยให้แบบตัวละครเรา ไปตีเองมันไม่ค่อยปล่อยเวทนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ มาดูกฎสุดท้ายของสายพลังฉีแห่งสำนักไท่อี้นะฮะก็มีชื่อแปลกหน่อยนะฮะชื่อว่ากฎกั่นทานตะวันนะฮะ ไออันเมื่อกี้นี่กั่นตะวันนะฮะอันนี้กั่นทานตะวันนะฮะ ก็ใครที่เล่นเวอร์ชันอังกฤษก็ ดูง่ายๆครับมันเป็นของธาตุดินนะฮะ ทีนี้กฎนี้จะแปลกกว่ากฎอื่นนะฮะคือกฎนี้ มันฝึกได้แค่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ค่าสถิตินะฮะที่เขาต้องการนะฮะคือรับรู้6อึด1เสน่ห์6ปัญญา6แล้วก็โชค1นะฮะ ส่วนเรื่องความเร็วในการฝึกก็ต้องบอกว่าก็เร็วเหมือนสายน้ำกับไฟนะครับ จุดเด่นของสายนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า มันจะไปคล้ายกับสายโลหะที่ว่าจะไปเน้นเรื่องการโจมตีการป้องกันจาก ของวิเศษนะฮะเพียงแต่ว่าจะไม่เน้นหนักขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะมีบาง skill ที่เป็นเกี่ยวข้องกับสายทำยา เกี่ยวข้องกับการ ปรับตัวเองเรื่องการต่อสู้นะฮะแต่โดยรวมแล้วก็คือแบบว่า ผมว่ามันเก่งมากครับแล้วก็ถ้าเราสามารถเลี้ยงตัวละครที่มาทางกฎนี้ได้ดีๆนะผมว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่ ครบเครื่องที่สุดในเรื่องการต่อสู้แล้วฮะแล้วก็ คือต้องบอกว่า สำหรับตัวละครที่มาทางสายเนี้ยถ้าเกิดตัวไหนมีการทำยามาก็เหมาะนะฮะเพราะว่า มันมียาเพิ่มจาก skill ของสายนี้มียาเพิ่มอยู่ 6-7 อย่างนะฮะ ส่วนข้อเสียของกฎนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ที่ว่า ข้อจำกัดเรื่องการฝึกนะฮะคือต้องเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้หญิงตัวนั้นต้องมีเสน่ห์6นะฮะบอกเลยว่าหายากครับ เสน่ห์6ปัญญา6แล้วก็รับรู้6เนี่ยหายากมากๆ ก็มาดูกฎของสายต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นกฎเกี่ยวกับสายความเชื่อนะฮะ สาเหตุที่ผมเรียกว่ามันเป็นสายความเชื่อเพราะว่าคือสายเนี้ย มันจะต้องออกไปท่องโลกนะฮะเพื่อที่หาผู้ติดตามให้ได้นะครับ ก็แล้วแต่จำนวนฮะก็จะเริ่มมาที่1,000 คนนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูนะฮะเราจะเห็นว่ากฎนี้นะฮะไม่มี skill แล้วก็ไม่ต้องการสถิติเริ่มต้นอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ส่วนเรื่องการฝึกนะฮะต้องบอกเลยว่ากฎนี้คือกฎที่ฝึกที่เร็วที่สุดนะครับคือผมสามารถเอามันขึ้นไปขั้นที่3ได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะฮะก็คือเร็วมาก แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าข้อเสียมันมีมากกว่าข้อดี เพราะว่าข้อดีมันไม่มีเลยหรือว่ามันมีแต่ผมนึกไม่ออกก็ไม่รู้นะฮะแต่เอาเป็นว่าที่ผมไม่เห็นว่ามันมีข้อดีเพราะว่า ตัวละครที่ฝึกสายนี้นะฮะมันจะต้องออกไปตามหาผู้ติดตามนะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ได้กลับมาอยู่ในบ้านไม่ได้มาฝึกใน บ้านนะฮะมันต้อง ส่งไปหาผู้ติดตามอย่างเดียวนะฮะวันๆทีนี้วิธีการหาผู้ติดตามที่ง่ายที่สุดก็คือไปตามตรงที่มันมีภัยธรรมชาตินะฮะแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเรื่องการอัปเกรดนะฮะที่เราต้องดูเรื่องการอัปเกรดของมันจริงๆมันก็มีแค่เพียงอารมณ์ของมันณตอนนั้นนะครับแล้วก็จำนวนผู้ติดตาม แต่ทีนี้ที่ผมไม่สามารถบอกอะไรไปมากกว่านี้ได้ก็เพราะว่า ตัวละครที่ของผมที่เล่นอันนี้นะฮะมัน อยู่ดีมันก็โดนสวรรค์ลงทัณฑ์ครับแล้วก็ตายไปครับแล้วก็ ผมก็ยังไม่รู้อะไรเลยฮะก็คือแบบว่า ต้องบอกเลยว่า กฎนี้นี่คือแบบ ใครเข้าใจก็ช่วยสอนผมหน่อยก็ดีครับ ส่วนเรื่องการต่อสู้นะฮะผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ห่วยที่สุด เรื่องการต่อสู้เพราะว่ามันไม่มี skill อะไรเสริมเลยนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะฮะจากประสบการณ์ผมนะฮะผมรู้สึกว่าเล่นกฎนี้แล้วผมเสียดายตัวละครนะฮะ ก็ใครอยากลองกฎนี้ผมแนะนำว่าเอาตัวละครที่ไม่เก่งนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียดายอย่างผมนะครับ แล้วก็มาถึงกฎสุดท้ายนะฮะกฎนี้เป็น กฎของสายร่างกายนะครับใครที่เล่นเวอร์ชันอังกฤษก็ น่าจะเป็นกฎแรกนะฮะที่ได้มาเป็นกฎของสาย ร่างกายกฎแรกนะฮะทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูที่ว่าสถิติที่เหมาะสมกับการฝึกสายร่างกายนี้นะฮะเราจะเห็นว่า มันไม่ต้องการอะไรเลยใช่ไหมฮะ เพียงแต่ว่า คือการที่มันไม่ต้องการอะไรเลยเนี่ยมันหมายถึงเกี่ยวกับว่าตัวละครตัวนั้นสามารถฝึกอันนี้ได้ไหมแต่ว่ามันไม่ได้รวมไปถึงว่าฝึกออกมาแล้วจะเก่งหรือเปล่านะครับก็สถิติที่จำเป็นจริงๆก็มี2อย่างครับมีความอึดกับ การต่อสู้นะฮะเพราะว่าค่าความอึดนี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ HP เรานะฮะแล้วก็เรื่องการต่อสู้นี่คือ พลังโจมตีของ ท่าที่เราปลดล็อกมาจากชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายที่เราอัพแล้วนะฮะเรื่องความเร็วในการฝึกของ กฎนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับเพราะว่าความเร็วในการฝึกของกฎนี้มันขึ้นอยู่กับ2อย่างนะอย่างแรกคือ Essence นะฮะคือถ้าใครเล่นเวอร์ชันภาษาไทยก็เรียกแกนนะฮะ ซึ่งแกนที่ว่าเนี่ยจะได้มาจากการนั่งสมาธินั่งหายใจนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือค่าพลังงานครับ ก็ภาษาอังกฤษก็ stamina นะฮะ ที่มันต้องการค่านี้ก็เพราะว่ามันจะแปลงค่านี้เป็นการหลอมร่างใหม่นะฮะหรือว่าการอัปเกรดชิ้นส่วนของร่างกายเราเนี่ยแหละฮะ แล้วก็ตัวละครที่ฝึกกฎนี้นะฮะมันจะไม่ต้องการอาวุธไม่ต้องการ ของพิเศษนะครับแต่ว่ายังใส่อาวุธได้อยู่นะฮะ ทีเนี้ยมันก็ไม่มีพลังฉีด้วย ปัญหาที่มันตามมานะฮะก็คือตัวมันไม่มีเกราะครับ คือมันจะต่างจากพวกสายพลังฉีคือว่าสายพลังฉีเนี่ยเขาจะมีเกราะ มีม่านพลังถ้าเกิดพลังฉีเขาไม่หมดเขาจะไม่บาดเจ็บนะฮะจะต่างจากสายนี้สายนี้คือถ้าโดนตีก็เจ็บครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงประสบการณ์นะฮะคือสายนี้จะไม่ค่อยโดนตีเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวละครมันจะแว้นมากครับ กระโดดนั่นกระโดดโน่นแล้วก็ไปชกเขา 2-3 ทีเขาก็ตายแล้วครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการต่อสู้อย่างเดียวนะฮะกฎเนี้ยจะเป็นกฎที่ฆ่าศัตรูได้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่ามันจะแตกต่างจาก กฎของสายพลังฉีเขานะครับเพราะว่าสายพลังฉีเนี่ยเขาจะตีกันด้วย ของวิเศษก่อนของวิเศษใครหมดแล้วถึงจะโดนโจมตีนะฮะในขณะที่สายนี้เวลาเขาตีกันนะครับ มันจะกระโดดเข้าไปต่อยเลยฮะ <laughs> เท่านั้นแหละครับแล้วก็ตัวไหนโดนต่อยก็ตายไปครับแค่นั้นแหละครับ ก็โดยรวมแล้วก็คือ เหมาะแก่การฆ่าศัตรูครับแต่ว่าไม่สามารถเล่นตัวเดียวได้นะครับเพราะว่า มันต้องมีสายพลังสี เหมือนกับว่าหลอกล่อศัตรูได้ครับ ก็ทีนี้ก็ยังมีกฎอื่นที่ผมยังไม่พูดถึงนะฮะคือเป็นกฎของ เขาน่าจะใช้คำว่านอกรีดนะฮะกฎสายนอกรีดผมก็ ที่ผมยังไม่พูดถึงเพราะว่าผมยังไม่ได้มานะฮะแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่ามันสามารถเอามาฝึกได้ไหมคือ กฎสายนอกรีดเนี่ยเราสามารถดูได้จากพวกตัวละครที่เข้ามาตีฐานเราฮะ ถ้าเรากดดูตัวละครพวกนั้นเราจะเห็นนะครับว่าพวก ในหน้า skill นะฮะเขาจะไม่มี skill ด้านล่างๆนะฮะก็คือ เป็นกฎสายนอกรีดเขาจะมีแค่นั้นนะฮะมี skill แค่บางครั้งก็จะหยุดแค่ Golden Core บางครั้งก็จะหยุดที่ ขั้นรองสุดท้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นอย่างนั้นนะฮะผมก็ไม่มั่นใจนะฮะว่า กฎนอกรีดที่ว่าเนี่ยจะสามารถฝึกไปถึงขั้นสุดท้ายได้หรือเปล่านะฮะ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นข้อมูลเสริมให้ที่หลังนะฮะ แล้วก็ผมขอฝากกลุ่ม Facebook ด้วยนะฮะ ก็เป็นกลุ่มที่ยังไม่มีคนนะครับผมเพิ่งสร้างมานะครับก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำบรรยายด้านล่างนะฮะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับเกี่ยวกับเรื่องธาตุทั้ง5นะฮะแล้วก็ ฮวงจุ้ย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะยิ่ง Subscribe ด้วยก็ยิ่งขอบคุณมากครับ โชคดีฮะเจอกันตอนหน้า